สวัสดีครับ M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับ คลิปนี้รีวิวการต่อใช้งานนะครับ ส่งงานเป็นชุด เป็นตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ on grid ที่จะประหยัดไฟในบ้านนะครับ มีระบบกันย้อนให้ เป็นของเยอรมันนะครับ มาตรฐานผลิตเป็นของเยอรมันนะครับยี่ห้อโซฟา ตัวนี้เป็นตัว สามพัน วัตต์นะครับ on grid สามพัน วัตต์ที่จะช่วยประหยัด ค่าใช้จ่ายในบ้านได้ก็คือช่วยลดค่าไฟในบ้านได้นะครับ ของคุณพี่สมชายนะครับ สั่งมาจากอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ ตัวนี้เป็นตัว สามพัน วัตต์นะครับ เป็นตัวอ่า สามพัน วัตต์นะครับ รองรับแผงได้ไม่เกิน ห้าร้อย โวลต์นะครับ ก็คือใช้แผ่น สามร้อยสามสิบ วัตต์ขึ้นไปอนุกรมกันไม่เกิน สิบ แผ่นนะครับ อนุกรมกันไม่เกิน สิบ แผ่นเท่านั้นนะครับ ลักษณะของการต่อนะครับ เรียกได้ว่าตัวนี้เรียกได้ว่ามี ลูกเล่นนะครับ ลูกเล่นการใช้งานดูผ่านมือถือได้นะครับ มี Wi-Fi เชื่อมต่อ Wi-Fi ดูผ่านมือถือได้ว่าวันนี้เราประหยัดค่าไฟไปกี่บาทแล้วนะครับ มันสามารถช่วยเราประหยัดไปกี่บาทแล้ว ตัวนี้มีซอฟต์แวร์นะครับ ซอฟต์แวร์และมี Wi-Fi ด้วยนะครับ เสาเสียบด้านล่างนะครับ เสียบด้านล่างหันหันขั้วออกนะครับ จะมีคู่มือการติดตั้งให้ด้วยนะครับ คู่มือการติดตั้งให้ด้วย ข้อควรระวังนะครับ แผงโซลาร์เซลล์จะมีบอกอยู่นะครับ พี วี บวก พี วี ลบนะครับ อันนี้ต้องต้องระวังให้ดีนะครับ เข้าให้ถูกขั้วนะครับ เข้าให้ถูกขั้ว ในส่วนของตัวนี้นะครับ เป็นสาย ซี ที ป้องกันการย้อนนะครับ สาย ซี ที ป้องกันการย้อน ตัวนี้ผมจำลองให้ดูว่าตัวนี้สมมุติว่าเป็นเบรกเกอร์ไฟบ้านนะครับ สายสีน้ำตาลคือสาย L นะครับ สายที่มีไฟจะมีลูกศรอยู่นะครับ จะมีลูกศรที่ตัวตัวอ่าให้ลูกศรตัวนี้นะครับ ให้ลูกศรตัวนี้ คล้องเส้น L นะครับ ให้ลูกศรชี้เข้าบ้านนะครับ ให้ลูกศรชี้เข้าบ้านนะครับ ชี้ลงมาในบ้านนะครับ ตรงนี้เป็นข้างด้านบนเนี่ยเป็นไฟที่เข้าจากการไฟฟ้านะครับ ด้านบนคือไฟจะเข้าจากการไฟฟ้า สีน้ำตาลเป็นเส้น L นะครับ เส้น L ก็คือเส้นที่มีไฟนะครับคล้องเส้น L แล้วให้ลูกศรชี้เข้ามาในบ้านนะครับคล้องเส้น L เลยแล้วให้ลูกศรชี้เข้ามาในบ้าน แล้วก็สาย เอ ซี ของอินเวอร์เตอร์ เอ ซี ของอินเวอร์เตอร์นะครับ เส้นสีน้ำตาลเป็นเส้น L เหมือนกัน มาเข้าด้านล่างของตัว main breaker นะครับ ด้านบน ด้านบนจะเป็นตัวคลิปแอมคล้องอยู่นะครับ ด้านบนจะเป็นในส่วนของคลิปแอมส่วนเอาไปเลี้ยงอินเวอร์เตอร์จะต้องต่อจากด้านล่างนะครับ คลิปแอมต่อด้านบนนะครับ คลิปที่เป็นคลิป ซี ที คล้องนะครับ คลิป ซี ที คล้องด้านบน แล้วก็จ้ำไปเลี้ยงอินเวอร์เตอร์ต่อด้านล่างนะครับ เป็น main breaker หลักเลยนะครับ หรือจะต่อจะต่อเข้ากับตัวคัตเอาท์ก็ได้นะครับ เอา ซี ที ไปคล้องด้านบนคัตเอาท์นะครับ แล้วก็ด้านล่างคัตเอาท์ก็ต่อไปให้กับอินเวอร์เตอร์เลย แบบนี้ก็ได้นะครับ ซี ที ต้องคล้องอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็คล้องเส้น L เท่านั้นนะครับเส้น L แล้วให้ลูกศรชี้ลงนะครับจะมีลูกศรอยู่นะครับให้ลูกศรชี้เข้าบ้านนะครับแล้วลูกศรชี้เข้าบ้านเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ท่านใดที่ต้องการจะซื้อไปต่อเองไปติดตั้งใช้งานเองนะครับเพื่อเป็นการประหยัดนะครับแล้วก็ตัวนี้ติดตั้งง่ายครับเพราะเป็นระบบ on grid อนุกรมกันอย่างเดียวเลยครับไม่เกินสิบแผ่นก็คือ แปดถึงสิบ แผ่นใช้งานได้เลยหรือจะสั่งเป็นตู้สำเร็จแบบนี้ก็ได้นะครับมี surge ป้องกันฟ้าผ่าให้มีมีอุปกรณ์ให้นะครับมีสายฟงสายไฟให้ไปถึงก็เสียบแผงได้เลยแล้วก็ต่อจ้ำไฟบ้านนะครับในส่วนของเบเกอร์ เอ ซี นะครับ มีคู่มือบอกทุกจุดครับการใช้งานง่ายพอต่อทุกอย่างครบปุ๊บเนี่ยก็ให้ท่าน เปิดเบรกเกอร์ on แล้วก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับว่าเครื่องถึงจะเริ่มทำงานนะครับมันจะค่อยๆ boost ขึ้นมานะครับหน้าจอก็จะมีบอกว่าตอนนี้ผลิตไฟกี่วัตต์เนื่องจากตัวนี้นะครับมันจะไม่มีอ่าไม่ผลิตไฟเหลือ ไฟในบ้านใช้เท่าไหร่ถึงจะผลิตเท่านั้นนะครับเพื่อป้องกันการย้อนไปสู่หม้อมิเตอร์ของการไฟฟ้านะครับอันนี้ผมต่อทดลองกับตัวหม้อหุงข้าวอยู่นะครับจ่ายโหลดเป็นหม้อหุงข้าวอยู่ตอนนี้จะเห็นได้ว่าโหลดแทบจะไม่ขึ้นเลยนะครับแทบจะไม่ผลิตกำลังวัตต์เลยนะครับแต่พอเมื่อผมกด กดให้มันทำงานนะครับกดให้มันกินกระแสมากขึ้นนะครับจะเห็นได้ว่าตัวมันเองนะครับมันจะเริ่มละ เริ่มผลิตไฟเข้าไปจ่ายนะครับให้กับหม้อหุงข้าว นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ามันจะเริ่มผลิตไฟเข้าไปจ่ายให้กับหม้อหุงข้าวเลยนะครับตัวนี้ อ่า โอเค อ่าเริ่มผลิตไฟเข้าไปจ่ายครับ เป็นการชดเชยนะครับกำลังไฟที่จะกินจากการไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับจะช่วยประหยัด ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับตัวนี้จะช่วยประหยัดได้เป็นอย่างดีนะครับติดตั้งง่ายครับลาย เอ ซี ต่อเข้าด้านล่างนะครับด้านล่างของเมนเบรกเกอร์หลักที่จะไปเลี้ยงให้กับอินเวอร์เตอร์นะครับสีน้ำตาลเป็นขั้ว L สีฟ้าเป็นขั้ว N นะครับแล้วก็คลิปแอมคล้องด้านบนนะครับคล้องเส้น L คือเส้นที่มีไฟ เส้น L นะครับเส้น L ท่านลองเอามิเตอร์อ่าสกุไลวัดไฟดูนะครับจิ้มดูถ้าไฟแดงนะครับอันนี้คือเส้น L นะครับไฟแดงคือเส้น L นะครับไฟแดงคือเส้น L โอเค อ่าโอเคครับ สินค้าพร้อมจะส่งให้วันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณนะครับที่ ให้ความไว้วางใจกับทางร้าน M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับ เรียกได้ว่าชุดนี้เป็นชุดที่คุ้มค่านะครับแล้วก็มีความประหยัดนะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยนะครับ อินเวอร์เตอร์เริ่มผลิตผลิตกำลังไฟละนะครับผลิตกำลังไฟมาชดเชย ชดเชยในส่วนของ หม้อหุงข้าวนะครับหม้อหุงข้าวที่ได้กินไปนะครับ กินไปอยู่ สี่ร้อย กว่าวัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นหม้อหุงข้าวขนาดเล็กนะครับ จะผลิตเท่าที่ใช้เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัดเรื่องปัญหาในเรื่องของมิเตอร์ย้อนได้เลยนะครับ ตัวนี้มีความปลอดภัยนะครับ มีความปลอดภัยตัดเรื่องมิเตอร์ย้อนได้เลยนะครับ มิเตอร์ไม่ย้อนแน่นอนนะครับ โอเค เพียงแค่ต่อให้ถูกตามที่ผมได้แนะนำไปนะครับ ตัวนี้ไปคล้องด้านบนเลยนะครับ ด้านบนสายเมนที่เข้าบ้านเลยนะครับ สายเมนที่เข้าบ้านอ่าคล้องเส้น L ลูกลูกศรชี้ลงล่างนะครับ ลูกศรจะเห็นลูกศรนะครับ ชี้ลงล่างนะครับ ชี้เข้าบ้าน แล้วก็เอาในส่วนของ line เอ ซี ต่อเข้ากับด้านล่างเลยนะครับ มาเลี้ยงให้กับอินเวอร์เตอร์จุดนี้นะครับ แล้วก็สาย พี วี ต่อจุดนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับ สาย พี วี สายเส้น L เส้น N นะครับ ต่อให้ถูกนะครับ ต่อให้ถูกแล้วก็เปิดเบรกเกอร์ เท่านี้เองนะครับ ระบบก็จะทำงานทันทีเลย ในบ้านท่านก็จะในช่วงกลางวันก็ใช้ไฟกันฟรีๆเลยนะครับ โดยที่มิเตอร์การไฟฟ้าเนี่ยแทบจะหมุนช้าลงหรืออาจจะไม่หมุนเลยนะครับ ตัวนี้แล้วก็จะไม่หมุนย้อนด้วยนะครับ มีความปลอดภัยหน่อยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของมาตรฐานการผลิตที่เป็นของเยอรมันเลยนะครับ เป็นของเยอรมันตัวนี้นะครับ ตัวมีตั้งแต่ตัว หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ครับ แล้วก็ตัว สามพัน วัตต์ ตัว ห้าพัน วัตต์ แล้วก็ตัว สิบ กิโลวัตต์นะครับ มีทั้ง สอง เฟสและ สาม เฟสนะครับ มีทุกรูปแบบเลยนะครับ ท่านซื้อไปติดตั้งเองได้ครับ ติดตั้งเองได้ง่ายมากนะครับ ในระบบ on grid นะครับ ต้องขอบพระคุณนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ สนใจก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ M U N M A K แล้วก็เลขเก้าครับ ร้านอยู่ตรงข้ามกับหน้าโรงเรียนอนุบาลเทศบาลวัดน้อยครับ อยู่ตรงข้ามกับหน้าโรงเรียนเลยนะครับ ตรงข้ามกับหน้าโรงเรียนเลยนะครับ ยินดีบริการทุกท่านครับ สวัสดีครับ